วอลเลย์บอลศึกชิงแชมป์โลกประจำปี 2025 นี้ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นคู่ไทยพบกับเจแปนคุณผู้ชมฮะกลายเป็นว่าไทยพ่ายแพ้เจแปนไปแบบ 3-0 โดยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้เซตที่ 1 ญี่ปุ่นชนะไทย 25-20 เซตที่ 2 ญี่ปุ่นชนะไทย 25-23 เซตที่ 3 ญี่ปุ่นชนะไทย 25-23 คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าแต้มสำคัญที่เราควรจะได้เนี่ยเรากับพลาดไปแบบน่าเสียดายจริงๆเซตที่ 2 ช่วงปลายเซตเห็นไหมฮะอัชราพรคงยศเสิร์ฟลูกสำคัญพลาดออกหลังทำให้ญี่ปุ่นชนะไทยไปเลย 25-23 พอมาเซตที่ 3 นี่ก็เหมือนกันคุณผู้ชมฮะเสิร์ฟออกหลังอีกโอ้ยพลาดแล้วพลาดอีกคือไทยเราเนี่ยคุณผู้ชมดีทุกอย่างนะในเซตเนี้ยในแมตช์นี้เนี่ยแต่ข้อปรับปรุงของเราคือความนิ่งเรานิ่งไม่เท่าเขาเกมรับเกม defense เราไม่ต่างกันเลยจากเขาเลยนะเหนียวพอๆกันนะแต่ที่มันต่างกันจริงๆคือการ defense ที่เราเสียเปรียบเขาและยังมีประเด็นดราม่าอีกว่าลูกสำคัญอย่างการเอามือลงไปรองเนี่ยเคยเกิดประเด็นถกเถียงกันว่าถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยไปสัมผัสกับพื้นและโดนมือครึ่งนึงโดนลูกครึ่งนึงเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงปรากฏว่าทางกรรมการการตัดสินเนี่ยมองว่าถ้าลูกโดนพื้นปุ๊บและโดนมือด้วยเนี่ยถือว่าแต้มนั้นเราเสียไปเลยฮะผมก็ไปย้อนดูมันก็จริงฮะสรุปว่าลูกเนี้ยเราเสียมันต้องโดนเต็มมือฮะเราถึงจะได้แต้มถามว่าแต้มเนี้ยผมรับได้ไหมรับได้ฮะแต่มันมักจะอยู่ในช่วงจังหวะสำคัญแต้มจังหวะช่วงปลายเซตนี่นะฮะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราพ่ายแพ้ทีมสาวไทยเราวันนี้ทำได้ดีไหมดีมากฮะเจชออนโบสีเนี่ยการตีหัวเสาการตี3เมตรการตีบีแทรกบีหลังและการรับลูกตบแรงๆบุมบิมทำได้ดีมากอีกหนึ่งคนฮะน้องบีมพิมพิชยากุกลำวันนี้ก็สุดยอดมากจริงๆตีพาทะลุบล็อกตีกดตีไหลหลังตีเอาทัชผู้เล่นต่อมาคือทัชดาววันนี้บอกเลยว่าทัชดาวสุดยอดจริงๆเรื่องของการ blocker บล็อกหน้า 3ทำได้ดีมากแล้วฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเสียเปรียบญี่ปุ่นเขาตรงที่ว่าเขาสามารถทำลายเกมรุกเราได้ตัดเกมรุกเราทำให้เราไม่สามารถเล่นบอลเร็วได้ไม่เป็นไปดั่งใจที่เราตั้งไว้นี่คือข้อผิดพลาดนะที่ไทยเราเจออยู่ในตอนนี้และปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามายูอิชิกาวะและยูจิโกะวาดะวันนี้เนี่ยโอ้โหฟอร์มมาร้อนแรงจริงๆวันนี้ญี่ปุ่นแข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆมันไม่เหมือนกันในรายการเนชั่นลีกที่เราเจอมานะสิจู่ๆวันนี้เขาก็ top form ขึ้นมาฮะชิมามูระนี่ก็แบบว่าโอ้โหหนักแรงเหลือเกินเสิร์ฟหนักด้วยบล็อกโหดด้วยและตีได้คมมากอีกหนึ่งคนฮะทางญี่ปุ่นถ้าไม่พูดถึงคงไม่ได้ริปเปโลของเขาโฮจิมะวันนี้โอ้โหแบบว่าไม่รู้ว่าแกจะเหนียวอะไรขนาดนั้นตัวเล็กนิดเดียวแต่แบบเหนียวมากสุดยอดจริงๆฮะต้องชื่นชมเขาถามว่าปิยนุชแป้นน้อยวันนี้แป้นทำได้ดีไหมดีฮะดีมากด้วยฮะเสียอย่างเดียวฮะคือเกม defense เราสู้เขาไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นถ้าดีกว่านี้อีกนิดนึงนะผมว่ามีโอกาสได้เซตมาจากญี่ปุ่นแน่นอนโดยเฉพาะในเซตที่3ถ้าเรานิ่งกว่านี้หน่อยเรามักจะมาเสิร์ฟพลาดเล่นเสียเองในช่วงเซตสำคัญสรุปง่ายๆว่าเราไม่นิ่งฮะความคงเส้นคงวาทีมสาวไทยเรามันยังไม่คงตัวยังทรงตัวได้ไม่ดีมากนะถามว่าแต้มในวันนี้เนี่ยเราเจอกับญี่ปุ่นมันน่าเกลียดไหมแต้มเนี่ย20 up หมดเลยนะก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะสูสีมันแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เซตจากญี่ปุ่นเท่านั้นเองนี่นะครับเป็นสิ่งทางสมาคมต้องกลับไปปรับปรุงว่าเราควรแก้ไขอะไรยังไงบ้างในตอนนี้กับเหตุการณ์และสภาพทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเราเจออยู่ในตอนนี้สภาวะแบบนี้ทางสมาคมควรคิดได้แล้วครับว่าดีไหม ในการที่จะนำโค้ชต่างชาติเข้ามาช่วย ดีไหมในการจะดึงมือคนอื่น ต่างชาติที่มีความสามารถมากกว่านี้เข้ามาช่วย ผมไม่ได้บอกว่า Head Coach ออสเนี่ยความสามารถไม่มีหรือว่าไม่เพียงพอนะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องการ Head Coach ที่สามารถควบคุมและ control เกมรับของไทยให้เหนียวแน่นมากกว่านี้ และจังหวะการตบการตีบิดให้มากกว่านี้ สังเกตไหมครับว่าเวลาญี่ปุ่นได้แต้มเนี่ยเขาจะตีเอา touch แล้วเวลาเขาตีเอา touch เนี่ยเขาจะไม่ได้ตีแบบตรงๆลูกโค้งเขาตีแบบสะบัดข้อมือคุณผู้ชมฮะทุกครั้งเรียกว่าแทบจะทุกลูกที่มีการตีหน้า 3 แบบนี้ หรือการตีหัวเสาแบบนี้มักจะได้แต้มเสมอ touchdown ก็ทำได้ฮะแต่ว่ามันไม่เพียงพอพละกำลังของเราตอนนี้มันยังขาดไปฮะต้องพูดตรงๆว่าเราตามหลังญี่ปุ่นอยู่ประมาณ1ก้าวไล่ตามเขาเกือบติดแล้วแต่มันยังไม่ติดอ่ะมันขาดไปก้าวหนึ่งทำให้เรานำหน้าเขาไม่ได้ และเหตุการณ์ต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงฮะแชมป์เก่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างเซอร์เบียเนี่ยตกรอบในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเวลา 5 โมงเย็นที่ผ่านมาฮะเนเธอร์แลนด์อันดับ 1 ของกลุ่ม A ก็คือกลุ่มของเรานั่นเองพบกับเซอร์เบียอันดับ 2 ของกลุ่ม H เนเธอร์แลนด์เนี่ยสามารถเอาชนะไปคือ 3-2 เซตโดยสกอร์ 27 25 26 24 22 25 20 25 และ 15-11 และคู่ของไทยเจอกับญี่ปุ่นฮะเป็นญี่ปุ่นสามารถเอาชนะไปคือ 3-0 เซต 25 20 25 23 25 23 สรุปว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยล้มแชมป์เก่าอย่างเซอร์เบียไปได้สำเร็จเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายพบกับญี่ปุ่นในวันที่ 3 กันยายนนี้ฮะเรียกว่าญี่ปุ่นมาเจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเราก็พอจะเดากันได้ครับว่าโอกาสที่ญี่ปุ่นจะเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายมีสูงมากๆเพราะเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาแกร่งนะแต่ถ้ามาวัดเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าญี่ปุ่นเหนือกว่าและเล่นได้ดีกว่าด้วยคมฮะแต่ในด้านเกม defense เกมรับและระบบการโต้กลับของญี่ปุ่นเนี่ยผมคิดว่าดีกว่าเนเธอร์แลนด์ confirm ฮะ 80% ญี่ปุ่นเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายแน่นอนผมเชียร์ญี่ปุ่นฮะไม่เป็นไรฮะสาวๆวันนี้เธอทำได้ดีแล้วทำอย่างเต็มที่แล้วอย่างน้อยๆก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจของชาวอาเซียนหลายประเทศวันนี้ออกมาชื่นชมสาวไทยเราด้วยฮะโอกาสหน้ายังมีใหม่โอกาสหน้ายังสู้กับเขาได้ใหม่ฮะน้องๆดาวรุ่งเราหลายๆคนไม่ว่าจะเป็น U21 U20 ตอนนี้กำลังเติบโตพัฒนาขึ้นมาแทนที่รุ่นพี่เพื่อเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งที่ทีมไทยเราขาดไปอยู่ผมเชื่อว่าในอีก 3-4 ปีนี้ทีมไทยจะแกร่งมากกว่านี้และจะดีมากกว่านี้ด้วยซ้ำสรุปว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นและไทยเนี่ยเล่นดีทั้งคู่ฮะอันนี้ต้องชื่นชมที่เหลือเนี่ยรอให้เป็นเรื่องของกาลเวลารอให้นักกีฬาไทยเราเนี่ยมีตัวเข้ามาทดแทนมีโค้ชต่างชาติเข้ามาช่วยนี่นะเป็นสิ่งที่ทีมไทยเราต้องการที่สุดในตอนนี้คุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมฮะทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมสาวไทยเราหน่อยนะฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมมาจากประเทศอินโดนีเซียได้ประกาศให้กำลังใจสาวไทยว่าทำได้สุดยอดมากแล้วทีมชาติไทยในการสู้กับญี่ปุ่นพวกเขาแข็งแกร่งมากอันดับ world ranking ของพวกคุณกับเขานั้นต่างกันมากเกินไปไม่แปลกที่พวกคุณแพ้เขาแต่มันจะแปลกมากครับพวกคุณสามารถเอาชนะพวกเขาได้เก่งมากแล้วสุดยอดมากแล้วคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าชัชชุออนวันนี้เธอทรงพลังเป็นอย่างยิ่งในการสู้กับยูจิโกะวาดะเธอแข็งแกร่งมากจริงๆแต่ชัชชุออนเธอก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าเขาเธอสุดยอดมากคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าว้าวลิปเปโลโฮจิมะเขาเหนียวจริงๆแต่ทางใดก็มีปิยนุชแป้นน้อยเขาสู้กันได้สมศักดิ์ศรีเล่นได้สูสีมากแต่น่าเสียดายช่วงเซตสำคัญแต้มสำคัญไทยกลับพลาดไม่เป็นไรนะฉันเชียร์พวกคุณเสมอทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าทำได้ดีมากแล้วครั้งหน้ายังมีโอกาสในการสู้กับพวกเขา VNL Nation League ปีหน้ายังไงทีมชาติไทยก็ได้ไปแข่งเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าโอกาสแก้มือโอกาสที่พวกคุณจะพัฒนามากขึ้นนั้นมีแน่นอนและโอกาสที่จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้อีกครั้งมันมีแน่นอนสำหรับทีมชาติไทยไทยแลนด์สู้ๆคอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าถ้าการแพ้แบบนี้แล้วทำให้พวกคุณสามารถแข็งแกร่งขึ้นพัฒนาได้มากขึ้นฉันเชื่อว่าในอนาคตทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะ Japan ได้แน่นอนในตอนนี้พวกเขาต้องการกำลังใจในตอนนี้พวกเขาต้องการแรงบันดาลใจให้มากขึ้น energy ของพวกเขายังทรงพลังและ strong อยู่เหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าอย่าไปเสียใจกับเหตุการณ์ในวันนี้ Japan เขาคู่ควรในการได้เข้ารอบทีมไทยนั้นพวกคุณเก่งมากแล้วในการสู้กับ world ranking อันดับ 4 ของโลกพวกเธอยังมีเวลาพัฒนาพวกเธอยังมีเวลาและหนทางในการเดินมากกว่านี้ทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าอย่างน้อยเมกาวตีเธอก็ได้เห็นวิธีการสู้ของทีมชาติไทยและ Japan มันเป็นยังไงฉันหวังว่าอินโดนีเซียจะสามารถทำได้เหมือนกับทีมชาติไทยในสักวันตอนนี้เราพ่ายแพ้แม้แต่ฟิลิปปินส์แต่ทีมชาติไทยถ้าพวกคุณตั้งใจก็สามารถชนะได้ทุกทีมบนโลกใบนี้ฉันรักพวกคุณจบจากคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของประเทศฟิลิปปินส์กันบ้างนะฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมมาจากฟิลิปปินส์ได้มากล่าวชื่นชมทีมสาวไทยว่าไม่เป็นไรนะทีมชาติไทยพวกคุณเก่งมากแล้วในการสู้กับพวกเขาแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าทีมของ Japan นั้นแข็งแกร่งมากพวกเขาสุดยอดมากไม่แปลกที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้พวกเขาคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของทีมไทยคือการที่พวกเขานั้นมีใจที่สู้อย่างเด็ดเดี่ยวมีทีมเวิร์กที่ดีดีมากกว่าทุกทีมนี่คือสิ่งที่หลายทีมอยากจะทำได้เหมือนพวกคุณภายในประชาคมอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าว้าวนี่มันสุดยอดมากๆสนามของพวกเขาสวยจริงๆอย่างน้อยๆมองในแง่ดีทีมชาติไทยก็ได้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายถึงวันนี้พวกคุณจะพ่ายแพ้ Japan แต่อย่างน้อยๆ Japan ก็เป็นหนึ่งในทีมของโซนเอเชียที่ได้เข้ารอบลึกๆไม่ว่าจะเป็น Japan ไทยจีน 3 ทีมนี้ฉันก็เชียร์พวกคุณเสมอสุดยอดมากคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าสู้ต่อไปนะทีมชาติไทยวันนี้พวกคุณเก่งมากแล้วพัฒนาขึ้นมากแล้วแต่น่าเสียดายที่พวกคุณนั้นไม่มีโอกาสได้เซตจากพวกเขาโดยเฉพาะในเซตที่ 3 และ 2 น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าน่าเจ็บใจน่าเจ็บใจแทนทีมชาติไทยที่พวกเขานั้นไม่มีโอกาสได้เซตมาจาก Japan เลยทั้งที่การเล่นนั้นก็สูสีกันไปอย่างมากน่าเสียดายจริงๆและขอแสดงความดีใจกับทีม Japan ด้วยที่มีโอกาสได้เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเก่งมากสุดยอดมากและคอมเมนต์สุดท้ายคุณผู้ชมมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าสิ่งเดียวที่ทีมไทยขาดในตอนนี้คือการ defense การทำ counter attack ถ้าทีมไทยสามารถปรับปรุงตรงนี้ได้พัฒนาตรงนี้ได้ฉันเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะได้แม้แต่ Japan วันนี้เขาเก่งมากโคจิมะและยูจิโกะวาดะครับคุณผู้ชมมาจบไปแล้วฮะสำหรับคอมเมนต์ของ2ประเทศถามว่าทำไมไม่เอาเวียดนามมาบ้างมันมีฮะแต่ผมไม่ได้เอามาอ่านเพราะว่ามันบั่นทอนจิตใจเหลือเกินเอาเป็นว่าให้กำลังใจดีกว่านะฮะไม่เป็นไรสาวไทยวันนี้พวกคุณทำเต็มที่แล้วพวกคุณสู้เต็มที่ได้ด้วยหัวใจอ่ะผมเห็นความตั้งใจในการเล่นผมเห็นพัฒนาการที่พยายามสู้และอะไรที่มันพลาดไปแล้วก็ถือว่าลืมมันไปมาเริ่มต้นใหม่สู้มันใหม่ดีกว่าฮะควรอยู่กับปัจจุบันมากกว่าอยู่ในอดีตที่มันผ่านมาแล้วคะแนนอันดับ world ranking เราลดลงมาเยอะไหมโอ้โหน้อยเดียวคุณผู้ชมฮะน้อยเดียวช่างมันเถอะอย่างน้อยอันดับ world ranking ก็ขยับขึ้นมาเป็น 18 ของโลกนะคุณเอาละฮะคุณผู้ชมฮะยังเหลือรายการแข่งขันของประเทศไทยเราอีกไม่ว่าจะเป็นรายการซีเก มที่เรานั้นต้องเจอกับชาวอาเซียนด้วยกัน เดี๋ยวเรามาปรับตาล้างมือกับเวียดนามเราต่อสำหรับวันนี้เนี่ยทีมชาติไทยทำได้เต็มที่แล้ว วันนี้ผมไม่เสียดายเลยนะที่ทีมชาติไทยแพ้บอกตรงๆ แต่ผมแค่เสียดายที่จังหวะที่เราควรจะได้เซตบ้างเนี่ยเราไม่ได้แม่ทำอะไรไม่ได้ฮะมันผ่านไปแล้วเอาละฮะสุดท้ายนี้ฮะคุณผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง OneMaster CHANNEL ไว้ด้วยนะฮะข่าวกีฬามาปุ๊บเดี๋ยวเรามานั่งเม้าท์มอยกันต่อสำหรับวันนี้ก็ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.